ผมโดดสูงเกินไปอ่ะผมโดดสูงเกินไปกว่าที่จะเป็นมดอ่ะดูดิ มันสูงจริงโดดสูงจริง อุ้ยตรงนู้นเป็นเต่าทองไม่ใช่เต่าทองแมงป่องแมงป่อง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โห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  ผมว่าไหวปะ คุณคุณคุณ คุณว่าเต่าทองไหวปะ มันคือยักษ์เลยอะ ใช่ไหม โอ้ยไอ้เหี้ยตัวใหญ่อะ ผมว่าเต่าทองไหวเว้ย ถ้าเราช่วยกันลุมอะ ถ้าเราช่วยกันลุมแป๊บนึงมันแพ้อะไร อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอืมถ้าเราช่วยกันลุมเราไหวเว้ยเราไหว เราไหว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 ชิว เราไหวชิวเราไหวชิว ไหวชิวเปล่าวะ บ๊อบนี่สิลูกเอ้ย รออะไรล่ะเพื่อนให้มันไปดึงดังดึงดังกันสองคน โอ้โหหมอบโอ้โหผมได้สีทองเลยเหรอแมงป่องเหนือ คืออะไรวะ อ้าว อ้าวแตกงี้กูก็ไปดิ เฮ้ยกูติดกูติดกูติดไม่ ไม่ไอ้น้องสี่คูณล้านไอ้เหี้ย เกิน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 อย่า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 กูให้โอกาสมึงอีกรอบให้ให้มันหนีมันหนี